สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ วันนี้เรามาเรียนวิชาภาษาไทยกันนะคะ เมื่อวานคุณครูได้สอนให้นักเรียนอ่านบทที่ 7 ในส่วนของรู้จักคำนำเรื่องไปแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาอ่านเนื้อเรื่องกันนะคะเอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่เนื้อเรื่องกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ พอ เอือ นอ เพื่อน ไม้เอก เพื่อน รอ อะ กอ รัก เพื่อนรัก พอ เอือ นอ เพื่อน ไม้เอก เพื่อน ลอ เอ นอ เลน ไม้เอก เล่น เพื่อนรัก เพื่อนเล่น สอ เอีย งอ เสียง ปอ โอกอโปก ไม้ตรี โป๊ก ปอ เอกอ เปก ไม้ตรี เป๊ก กอ รอ อุ งอ กรุง จัตวากรุง กอ รอ อิ งอ กริง จัตวากริง ดอ อะ งอ ดัง ทอ อี ที ไม้เอก ที่ หอ ลอ อะ งอ หลัง บอ อานอ บาน ไม้โท บ้าน หลังบ้าน เสียง โป๊ก เป๊ก กรุง กริ๋ง ดัง ที่ หลังบ้าน พอ อู ภู ผอ อา ผา ภูผา ชอ อะ ชะ งอ โอกอ โงก ชะโงก ดอ อู ดู ทอ อี ที ไม้เอก ที่ หอนอ อาหนา ไม้โท หน้า ตอ อางอ ตาง ไม้เอก ต่าง ภูผาชะโงกดูที่หน้าต่าง บอไอใบ บอโอกอโบก ใบโบก บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว กออำกำ ลออะงอลัง กำลัง ทออำทำ ออะอะรอไอไร ใบโบก ใบบัว กำลังทำอะไร อ อ จัตวา อ๋อ บอไอใบ บอโอกอโบก ใบโบก บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว กออำกำ ลออะงอลัง กำลัง กออินอกิน สออะบอสับ ปออะปะ รอโอดอรด สับปะรด กอองอกอง ตอโอโต กองโต อ๋อ ใบโบก ใบบัว กำลังกิน สับปะรดกองโต ชออางอ ชาง ไม้โท ช้าง นออยอนอย ไม้โทน้อย ช้างน้อย ออิมออิม ไม้เอกอิ่ม ลอแอวอแลว ไม้โทแล้ว ช้างน้อยอิ่มแล้ว พออูภู ผออาผา ภูผา พออาพา พอเอือนอเพือนไม้เอกเพื่อน ชออางอชางไม้โทช้าง ภูผาพาเพื่อนช้าง ปอไอไป ออาบออาบ นออำนำไม้โทน้ำ อาบน้ำ ทออะงอทังไม้โททั้ง ดอเอะกอเด็ก ไปอาบน้ำทั้งเด็ก ทออะงอทังไม้โททั้ง ชออางอชางไม้โทช้าง วออิงอวิงไม้เอกวิ่ง ขอแองอแข็งไม้เอกแข่ง กออะนอกัน ทั้งช้างวิ่งแข่งกัน ปอไอไป ทออีทีไม้เอกที่ ลออำลำ ทออารอทาน ไปที่ลำธาร บอไอใบ บอโอกอโบก ใบโบก บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว คออูคูไม้โทคู ขอเอาเขาไม้เอกเข่า คูเข่า ลอโองอลง ชอแอแชไม้เอกแช่ ตออัวตัว นอไอใน ลออำลำ ทออารอทาน ใบโบกใบบัว คูเข่าลงแช่ตัว ในลำธาร บอไอใบ บอโอกอโบก ใบโบก บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว ชอไอชัยไม้โทใช้ งออัวงองวง พอโอนอพลไม้เอกพ่น นออำนำไม้โทน้ำ สอไอใสไม้เอกใส่ ตออัวตัว ใบโบกใบบัว ใช้งวงพ่นน้ำใส่ตัว พออูภู ผออาผา ภูผา ชอไอชัยไม้โทใช้ ผออาผาไม้โทผ้า ถออูถู หอลออะงอหลัง ถออูถู ขออาขา ถออูถู หออูหู ภูผาใช้ผ้าถูหลังถูขาถูหู ทออำทำ คอวออามอความ สออะสะ ออาดออาด หอไอไหไม้โทให้ บอไอใบ บอโอกอโบกใบโบก บอไอใบ บออัวบัวใบบัว ทำความสะอาดให้ใบโบกใบบัว พออูภู ผออาผาภูผา ออาบออาบ นออำนำไม้โทน้ำ หอไอไหไม้โทให้ พอเอือนอเพื่อนไม้เอกเพื่อน ชออางอช้างไม้โทช้าง ภูผาอาบน้ำให้เพื่อนช้าง ลออูกอลูก ชออางอช้างไม้โทช้าง พอโอนอพลไม้เอกพ่น นออำนำไม้โทน้ำ สอไอใสไม้เอกใส่ พออูภู ผออาผาภูผา ลูกช้างพ่นน้ำใส่ภูผา บอไอใบ บอโอกอโบก ใบโบก บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว ออาบออาบ นอำนำไม้โทน้ำ หอไอไหไม้โทให้ พอเอือนอเพื่อนไม้เอกเพื่อน ดอเอะกอเด็ก ใบโบกใบบัวอาบน้ำให้เพื่อนเด็ก เอาละค่ะ นักเรียนป.1 นะคะ เมื่ออ่านเนื้อเรื่องบทที่ 7 เสร็จแล้วเรื่องเพื่อนรักเพื่อนเล่นนะคะ นักเรียนก็หยิบหนังสือแบบฝึกหัดเล่มนี้มา ของภาษาไทยเล่มที่ 2 นะคะ เพราะว่าเล่มที่ 1 เราทำเสร็จแล้วนะคะ เราหยิบเล่มนี้มา เปิดไปที่ บทที่ 1 เลยนะบทที่ 7 เลยนะคะ เราเทอมที่ 2 เราจะเริ่มต้นกันเรียนกันที่บทที่ 7 นะคะ ทำที่หน้านี้นะคะ หน้าที่ 1 นะคะ แบบฝึกหัดบทที่ 7 นะคะ เรื่องเพื่อนรักเพื่อนเล่นทำข้อที่ 1 ก็คือว่าให้นักเรียนเขียนวงกลมรอบข้อซึ่งเป็นคำตอบที่ถูกต้อง นักเรียนอ่านโจทย์เสร็จแล้ว เราอ่านเนื้อเรื่องมาแล้วใช่ไหมคะ อ่านโจทย์เสร็จแล้วก็ตอบคำถาม นักเรียนเลือกข้อไหนก็ให้วงที่พยัญชนะ ให้ตรงกับภาพนะคะ นักเรียนตอบข้อไหนก็คือให้เลือก วงกลมให้ตรงกับพยัญชนะที่ตรงกับภาพที่นักเรียนจะตอบนะคะทำหน้าที่ 1 และทำหน้าที่ 2 นะคะ หน้าที่ 2 ข้อที่ 4 ก็ยังอ่านโจทย์แล้วก็เลือกคำตอบนะคะ พอต่อไปข้อที่ 2 ให้นักเรียนเติมตัวเลข 1 2 3 เรียงตามลำดับเหตุการณ์ หมายความว่าจากเนื้อเรื่องที่เราอ่าน บทที่ 7 เรื่องเพื่อนรักเพื่อนเล่นใน 3 เหตุการณ์นี้ เหตุการณ์ไหนเกิดขึ้นก่อนให้ใส่หมายเลข 1 ถัดมาก็ใส่หมายเลข 2 และถัดมาก็ใส่หมายเลข 3 นะคะ การบ้านมี 2 หน้าก็คือหน้าที่ 1 กับหน้าที่ 2 นะ เอาละค่ะ ภาษาไทยมีแค่นี้ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ